มีพยานดูคู่นะครับ
ไอ้นิวเก่งมากเลยเนี่ยผัวไปมีกิ๊กมีชู้ แกตามไปถึงรีสอร์ทเลย
อาจารย์คะเดี๋ยวหนูกลับเลยนะคะสวัสดีค่ะพอดีนายอำเภอเขาเรียกตัว
ไป นี่เป็นลูกศิษย์ 40 ปีละ เก่งมากผัวก็มีหลายคนจับได้หมด มีเรดาร์ดี เขาจับเลยอ่ะ โทรหน้าห้องเลยผัวบอกประชุม นี่ยืนอยู่หน้าห้อง นี่เอาจริงอ่ะมันต้องมีเรดาร์แรง ถ้าทำนี้เข้าลงเลยเนี่ยไม่เกิน3 วัน ซื้อลงได้เลย ไอ้หนุ่มเนี่ยเพิ่งจะหมดคอนะแก
ครับอาจารย์ทำไมถ้าผมทำออนไลน์ผมจะรวย
ได้แกต้องเปิดตัววันศุกร์แล้วแกค่อยทำตอนเดือน ประมาณมิถุนา
มิถุนาใช่ไหมครับ
ใช่มิถุนาแล้วก็ค่อย
แล้วตอนนี้ไม่ต้องทำ
ฮะ
ตอนนี้ยัง
ตอนนี้วางแผนไว้ก่อน แล้วเปิดตัวทีเดียวนะปูดไปเลยลูก
จะเป็นนำเข้า
ก็นำเข้าก็ดีหมดอะพอเดือนมิถุนาทุกอย่างมันจะได้หมดทั้งเงินทั้งทองทั้งโชคทั้งลาภ
แล้วหนี้สิน
ไม่มีปัญหาอาจารย์ดูแล้วผ่านเลย
แล้วแฟนผมไปบ้าน
ที่บ้านก็ไม่มีอะไรอาจารย์ดูให้แล้วผ่าน
ลูกชายขา
ลูกชายชื่ออะไร
ครับลูกชายคนโต
ทำไมอะ
ขาเขา
ชื่ออะไร
ชื่อกิติภพ
อ๋อก็หาย
เก่ง หายแล้ว
เดินได้ดีกว่าเก่า
อาจารย์ผมทำไมมีคนไม่ชอบอะไรเยอะมาก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวอาจารย์ลงเสน่ห์ให้ จะไปไหว้ปู่นคราชเอาเหรียญนี่เหรียญพระยุไรรุ่นแรก
ผมไปไหว้มา
ได้เลยขอท่านได้จริงๆเหรียญพระยุไรเนี่ยแรงนะ เหรียญรุ่นเนี้ย คือคนจะรวยได้เธอต้องมีของดีติดคอนะ ติดตัวอะไรก็ได้ที่เธอเชื่อมั่นว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นเขามีจริง ไม่ใช่ใส่แต่เนื้อโอ้ย
อาจารย์ครับแล้วชื่อของตัวเอง
ไม่หรอก แล้วเวลาไหว้เช้ามาก็ต้องนะโมสามจบขอกินกาแฟกันดิ เอาของมายัง
ลังมาครับถึงแล้ว
โอเค กาแฟกันดิ
อาจารย์นั่งไหน
เนี่ยเดี๋ยวมาตั้งมาให้อาจารย์ดู แต่ข้ออื่นไม่มี
ปีนี้จะรวยไหม
รวย
จะกลับรวย
เดี๋ยวจะไปแจกตรงหล่อพระเลยไอ้ตังเช่าอ่ะ นายก เดี๋ยวอาจารย์รับตังเช่าเดี๋ยวไปมอบตรงนู้นนะตังเช่ามอบตรงนี้ก่อนหรือตรงนู้น เดี๋ยวเขามีตังเช่าแจกให้ 2,000 กล่อง ใครที่ไปหล่อพระไปรับตังเช่าที่นู่นเลย ใครเดี๋ยวให้เขามอบก่อนเขาละแจกฟรีนะตังเช่าอ่ะไอ้ที่ว่ากล่องละ 2,500 เนี่ยที่ปวดขานะไปเอาดิ ปวดเข่าว่า ไปดิเดี๋ยวเขาจะมาแจกเดี๋ยวเขาไปแจกตรงโน้นไปเอาเลย อะไร เอาถวายก่อนเดี๋ยวเขาไปแจกเอานู่น เอา
หมด
หมดแล้วไม่มีอะไร นี่หนุ่มก็มันทำบุญใส่บาตรนะจะได้พลังเยอะ
แล้วสอบราชการเรื่อง
มันไม่ดวงมาอย่างนี้ขายของดีกว่านู้นหนุ่มหน้าเหมือนแม่ตามทางพ่อ
แต่แล้วแม่ผมเสียไปปี
แม่ชื่ออะไร
นางแร่
นามกุล
ไม่นา
ไปเป็นเทพแล้ว ไปเป็นเทพแล้วไม่มีอะไร นะ ไอ้เทพ เดี๋ยวเขามอบตังค์เข้าอาจารย์แค่ 2,000 กว่ากล่องนะเดี๋ยวจะให้ไปแจกตรงที่ใครที่หลอกพระ ซื้อทองหรืออะไรก็แจกคนละกล่องละกล่องเลย คนละหนึ่งกล่อง บริษัทโนวาออร์แกนิก โดยมากเขาค้าขายออนไลน์ปีนึงหลายพันล้าน นี่เข้าตลาดหุ้นแล้ว
พอเริ่มเดือน
คนจะรวยไม่ยากมันอยู่บนสวรรค์เงินก็จะไข่ เหมือนก็จะจนนะไม่ยากเหมือนทองอ่ะ อยู่ในคอไม่เกิน3 เดือนแล้วก็หนีไปหมด แต่คนไม่เป็น
พอถึงเดือนมิถุนาก็ลงเลยครับ
ก็ขึ้นได้เลยนะนมนะ
อาจารย์ครับขอเจิม ตัวกูให้หน่อยครับผมเอามาจากประเทศไต้หวัน
ขอวิญญาณของท่านได้ประสิทธิ์ประสาทดลบันดาลขอสิ่งใดอธิษฐาน เอาสตางค์ม้วนแล้วใส่ปากนี่นะ
เอาแบงค์
แบงอะไรก็ได้ เรามาใคร
มาคนเดียวครับ